ข้างหลังเรามีปลาอยู่ตรงนี้ขยับอยู่ อ๋อไม่รอด โดน อยากเข้าไปตะไคร่ ปลาอะไรวะเนี่ย กระสูบ ปลากระสูบ กัดกบยาง เห็นขยับพอดีเมื่อกี้ กระสูบจุดไส้นี้นี่ ถือว่าสวยเลยนะครับ